สวัสดีครับช่างแจ็คมือใหม่ฝึกซ่อม นะครับ เน้นว่าฝึกซ่อมนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ picanto พันสองร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้นะครับมาดูคันนี้ฟิตเครื่องใหม่นะครับ เปลี่ยนลูกเปลี่ยนก้าน นะครับ เครื่อง heat มานะครับ ปาดฝาปาดเสื้อ เจียบ่าวาล์ววาล์วเดิมนะครับ เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นนะครับ เปลี่ยนปั๊มน้ำ เดี๋ยวเด้อมีอย่างอีกเนาะเปลี่ยนอีกอย่างอีก ตีปอกครับ ตีปอกใหม่ นะครับ เพราะว่าเครื่อง heat แบบว่า บล็อกกาดนะครับที่อยู่ในเสื้อสูบนี้ละลายเลยนะครับ ก็ ต้องตีปอกใหม่นะครับ คันนี้ก็เหมือนเครื่องใหม่ครับ เหมือนได้เครื่องใหม่ คือใหม่หมด นะครับ ก็ ลูกสูบก้านสูบ ปอกสูบ ปาดฝา เจียบ่าวาล์วทำบ่าวาล์วนะครับ เจียบ่าแล้วก็บดวาล์วโดยลงกลึง นะครับ ทีนี้ ผมอัดฝาสูบเรียบร้อยแล้วประกอบลูกอะไรเรียบร้อยนะครับ มาดู กรณีที่เพื่อนๆนะครับ มือใหม่เหมือนผมนะครับ ต้องการที่จะเปลี่ยน โซ่ราวลิ้นนะครับ บางทีนะครับใช้ไปนะครับ โซ่ราวลิ้นมันยืดนะครับ มันจะมีเสียงดังแค่แค่แค่นะครับ บางคนจะเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นมาดูว่าเราจะตั้ง mark อะไรยังไง แต่อันดับแรกนะครับ ผมจะ สาธิต การขัน เพราะว่าผมเพิ่งวาง เขาเรียกว่า camshaft เนาะ camshaft นะครับ ก็ดูตัวนี้นะครับ in in ก็คือ intake นะครับ ก็คือทาง ไอ ดี นะครับ อากาศเข้า ฝั่งทางนี้นะครับ มันก็จะที่ cam เส้น cam มันก็จะเขียนว่า ex นะครับ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรเนาะภาษาอังกฤษอะ x x ก็คือออกอะครับ เหมือนนึกถึง exit อะไรประมาณนะครับ exhaust ไอเสียออกเนี่ยครับ ประมาณนั้นนะครับ นึกถึง อยู่บนตึกมีบอกว่าทางหนีไฟเป็น exit อะไรเงี้ยครับ ก็ในคีโมแล้วนะครับ ก็มาดู ค่าการขันนะครับ น็อตประกับนะครับ ประกับตัวเล็กเนี่ยนะครับ เบอร์ เบอร์ ภาษาบ้านๆเรียกว่าเบอร์ประแจเบอร์สิบนะครับ แต่ภาษาช่างเขาเรียกว่าหกมิล นะครับ ตัวนี้นะครับตัวประกับเวลาเราใส่มันก็จะมีเลขให้ดูนะครับ มันก็จะมี I I ก็คือ ไอ ดี นะครับ intake นะครับ ก็จะมีเบอร์หนึ่ง I สอง ไอ สาม ไอ สี่ นะครับ ก็ไล่ตามสูบ อันนี้คือนี่คือสูบหนึ่ง สูบสอง สูบสาม สูบสี่ นะครับ ก็ไล่ส่วนฝั่งไอเสียนะครับ ก็จะมี นี่ครับ E ก็คือ exit exhaust นะครับ ก็ E หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ไล่มา เวลาใส่ประกับ นะครับ เวลาใส่ประกับนะนะครับ มันจะใส่ผิดด้านไม่ได้ นะครับ สมมุติว่าเราเอ้ยถอดรื้อไว้แล้วนานแล้วไม่รู้ว่าจะใส่ฝั่งไหน ใส่อีกฝั่งเนี้ยมันจะลงไม่ได้นะครับ มันจะค้างอยู่อย่างนี้เลย นะครับ รูมันจะไม่ได้กันนะครับ ประกบ ตรงเนี้ยก็จะไม่ลงนะครับ ดังนั้นมันบังคับให้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหันไปทางไหน เอาลูกศรขึ้นลงยังไงนะครับ มันใส่ได้ทางเดียวนะครับ ถึงจะยึดน็อตได้ โอเค อันนี้ง่ายๆนะครับ เป็นเทคนิคนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมรื้อไว้ผมก็รื้อ รื้อไว้เสร็จแล้วคือรถคันนี้ผมไปซื้อมาเขารื้อไว้แล้ว ผมก็เอ๊ะมันหันทางไหนเนาะมาดู เอโอเค มันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่น็อตก่อน นะครับ ขั้นต้นนะครับ ในการขันน็อตเบอร์สิบ เอ็ม หก เนี่ยนะครับ ตัวเล็กเนี่ยนะครับ ประกับเล็กนะ นะครับ ก็ ใช้แรงขันอยู่ที่ ห้าจุดเก้า นิวตันเมตร นะครับ รอบแรกนะครับ ขอให้ขันสองรอบตามคู่มือนะครับ ก็ขันไปโลดนะครับ บางคนก็จะมีสลับฟันปลาในการขัน เอาแบบนี้แหละครับ ลงล็อกเหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกัน นี่นะครับ ห้าจุดเก้า นิวตัน ก็ไล่ไปนะครับ โอเค ส่วน ตัวใหญ่นะครับ เป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับ ก็คือ เอ็ม แปด นะครับ ขันรอบแรก เดี๋ยวผมดูคู่มือก่อนนะ จดไว้ รอบแรก เก้าจุดแปด นิวตันเมตร เป็นเบอร์สิบ เบอร์สิบสอง เอ็ม แปด นะครับ ปรับ ปรับด้ามก่อนครับ ไปที่ เก้า จุดแปด รอบแรกนะครับ เก้าจุดแปด นี่ครับ รอบแรก โอเค ต่อไปสเต็ปที่สอง รอบที่สอง ตัวใหญ่ ตั้งไว้ที่ ยี่สิบสองจุดหก นิวตันเมตร ยี่สิบสอง ยี่สิบสองจุดหก นิวตันเมตรนะครับ ซ้ำเลยนะครับ ตัวใหญ่ นี่ได้ละ ได้แล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวตัวเล็กนะครับ ทีนี้ตัวเล็กเบอร์สิบเนี่ยครับ step รอบที่สอง รอบที่สองนะครับ ครั้งสุดท้ายเบอร์สิบเนี่ยนะครับ ตั้งไปที่ สิบสองจุดเจ็ด นิวตันเมตร สิบสองจุดเจ็ด นิวตันเมตรนะครับ ได้แล้ว จำเอานะครับ ไม่ต้อง mark ก็ขันไล่ไปเลย เพราะว่าเราไม่ได้ขันทะแยง ขอขอขอให้ค่าแรงแรงขันมันอยู่ ที่ระระยะเดียวกันนะครับ ก็พอ ก่อนวางแคม วางเพลาราวลิ้นนี่นะครับ ก็หยอดน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับรอลื่น ลืมบอกว่าวางแคมวางยังไงนะครับ เวลาตั้ง mark เนี่ยนะครับ มันจะมี mark แคม นะครับ แล้วก็มีตัวบนเดี๋ยวผมเอาโซ่คล้องแล้วผมให้ดู อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือค่าแรงขัน นะครับ เดี๋ยวผมคล้อง คล้องคล้องคล้องโซ่ ให้ดูนะครับว่า mark ตำแหน่ง mark โซ่ราวลิ้นเนี่ยมันจะอยู่ยังไง เพราะว่ามันต้อง ดูที่ เฟืองที่ข้อเหวี่ยงนะครับ แล้วก็เพลาราวลิ้นสองเส้นนี้ให้มันสัมพันธ์กันนะครับ มาดูโซ่ราวลิ้นนะครับ เวลาเราซื้อโซ่ราวลิ้นใหม่มานะนะครับ มันจะมีว่าตำแหน่งไหนจะไปใส่ตรง mark ที่ เฟือง ราวลิ้นนะครับ ไอ ดี ไอเสียแล้วก็เฟืองเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ นี่ครับ จุดสังเกตเอาอีกด้านด้านหนึ่ง จุดสังเกตนะครับ มันจะมีข้อหนึ่งมันจะมีสามข้อสามจุดนะครับ ที่มันเป็นสี โอ้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งมันไม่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 มีครับ ไม่มี mark ต้องดูอีกฝั่งนี้ นี่ครับเนี่ยผมแต้มไปแล้ว เวลาผมจะไปตั้งเดี๋ยวผมมองไม่เห็น ดูสีมันจะเข้มกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ เห็นไหมครับ โซ่ราวลิ้นนะครับ เวลาซื้อมาเนี่ย มันจะมีจุด อันนี้คือ สำหรับ อ่าเพลาราวลิ้นเฟือง ไอเสียนะครับ ตัวนี้ถัดมานะครับ ไล่มาไล่มาใกล้ๆกันนะนะครับ เห็นไหมสีมันจะเข้ม นะครับ แจ้งหมดเลย นี่ครับ นี่นี่เบิ่งชัดแล้วนี่ นะครับ สีมันจะเข้มเข้มโอ้ยโว้ ไทยบอกใครชัดนะครับ ช่างมือใหม่เป็นคนอีสาน นี่ครับ ไล่มาไล่มามันลงมาข้างล่างนี่ครับ นี่เห็นไหมครับ สีมันจะเข้มต่างกันนะครับ เราก็เอา สีเนี่ยเอา marker นะ แต้มไว้นะครับเวลาประกอบมันจะได้ดูง่าย โอเค เดี๋ยวไปใส่โซ่กันครับ มาดูกันต่อครับ ของโซ่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูตำแหน่ง mark นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีจุดนะครับ อยู่ตรง เฟืองเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ผมเอาสีเหลือง mark ไว้นะ กับโซ่ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ สีเข้มกว่าเพื่อนนะครับ ข้อนี้แหละนะครับ ก็เอาใส่ตรงนี้ แล้วก็หาอะไรมันหนีบไว้หนีบมันอยู่ด้วยกัน นะครับ ไอ้พวกน็อตยึดนะครับ ถ้าเป็นน็อตเบอร์สิบ นะครับ หรือหกมิล เนี่ยนะครับ ก็ใช้แรงขันอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ ส่วน น็อตที่มันเป็นเบอร์สิบสอง นะครับ เบอร์สิบสองนี่ก็ ยี่สิบสองจุดหก นิวตันเมตร นะครับ แล้วก็มาดูเฟืองด้านบนนะครับ มันจะมีขีดนะครับ ขีด ตรงเฟืองแคมนี่นะครับ ขีดสอง จะมีขีดนะครับ มันจะเป็นขีดบางๆนะครับ บางๆสองตัวนี้ต้องอยู่ตรงกันนะครับ ดูนะครับ ดูรูปภาพ ตัวนี้จะอยู่ตรงกัน นะครับ แล้วก็ ฝั่งไอเสียนะครับ ให้มาดู ดูขีดนะครับ มันจะเป็นขีดลึกนะครับ ขีดลึกอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่จุดนี้นะครับ เป็นขีดลึกยาวนะครับ ทะลุไปถึงด้านหลังเลย ก็ให้ตรงกับ ที่เรา mark ไว้ก็คือสีข้อที่สีเข้มนะครับ ถัดมานะครับ เป็นฝั่ง ไอ ดี นะครับ ฝั่ง ไอ ดี เนี่ยใช้จุดนะครับ จุดกลม นะครับ นี่ครับ จุดกลมตรงกับข้อสีเข้ม นะครับ ไม่ไม่ใช่จุดนี้นะ เป็นจุดจุด จุดกลมลึกนะครับ แล้วเวลาเราคล้องสายพานเนี่ยนะครับ ตรงเพลาแคม เพลาราวลิ้นนะครับ มันจะมีนะครับ เป็นประแจเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นประแจเบอร์ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ใช้ประแจเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ มา มา หมุนแคมนะครับ เพื่อที่จะคล้องโซ่นะครับ วิธีการก็จับสองตัวนะครับ เบอร์ยี่สิบเอ็ด สองตัว จับตัวนี้ตัวนี้แล้วครับ แล้วก็ดึงให้มันเข้านะครับ มันเข้าล็อกมัน แล้วก็คล้องโซ่ให้ตรงตำแหน่งนะครับ ก็เป็นการใช้ได้นะครับ แล้วก็ ประกอบชุดข้างนะครับ ก็จะมีตัว พลาสติกนะครับ ที่ดันโซ่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี ตัวกดโซ่ที่เป็นเขาเรียกว่าตัวที่ใช้ระบบน้ำมันมาดันนะครับ โซ่ให้มันตึงตรงนี้อีก นะครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนแรงขันฝาสูบนะครับ ขันฝาสูบรอบแรกนะครับ ขันอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด นิวตันเมตร อ๋อบอกผิดครับ เป็น สิบหกจุดเจ็ด นิวตันเมตรนะครับ ผมเหลือไปดูที่ผมจดไว้ด้วยนะครับ การที่จดออกมานะผมก็เอามาจากคู่มือจากแมนนวลนะครับ แล้วก็เวลาเราดูเราจะได้ดูง่ายไม่ต้องเปิดเล่มเยอะนะครับ ขันฝาสูบนะครับ ก็ขันทะแยงทั่วไปนะครับ ก็ รอบแรกก็เท่าไหร่ล่ะ เดี๋ยวชะเง้อมันกันนะครับผม สิบหกจุดเจ็ด นิวตันเมตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หมุน รอบ หลังพอได้ สิบหกจุดเจ็ด นะครับ ก็ใช้นาฬิกาที่ นาฬิกาองศานะครับ ที่ขันน็อตฝาสูบ ไปที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า องศานะครับ รอบที่หนึ่ง หลังจากนั้นพักไว้สักหน่อยนะครับ แล้วก็มาขันรอบสองไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศา นะครับ ก็คือ รอบแรก สิบหกจุดเจ็ด นิวตันเมตร รอบสอง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า องศา แล้วก็มาขันเพิ่มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อย ยี่สิบห้า องศานะครับ สเต็ปการขันขันแรงขันฝาสูบก็จะอยู่ที่ เท่านี้นะครับ โอเค ส่วนในเรื่องของการ ประกอบฝาข้าง พอตั้ง mark ได้แล้วนะครับ ก็ทากาว ฝาข้างนี่นะครับ ฝาข้าง ที่เตรียมไว้ล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนซีล เรียบร้อยนะครับ ก็ น็อตนะครับ น็อตเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่สามขนาดนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเบอร์สิบสี่ นะครับ ตัวเบอร์สิบสี่เนี่ย ตัวเบอร์สิบสี่ ฝาข้างโซ่ราวลิ้นตัวเบอร์สิบสี่นะครับ หรือ เอ็ม สิบ เนี่ยนะครับ ใช้แรงขัน สี่สิบ เอ็ด สี่สิบสี่จุดหนึ่ง ถึง ห้าสิบสามจุดเก้า นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็จะมีเบอร์สิบสองนะครับ ก็คือ เอ็ม แปด ใช้แรงขัน สิบแปดจุดหก ถึง ยี่สิบสามจุดห้า นิวตันเมตร ส่วนเบอร์สิบนะครับ ก็คือ เอ็ม หก นะครับ ใช้แรงขันอยู่ที่ เก้าจุดแปด ถึง สิบเอ็ดจุดแปด นิวตันเมตรนะครับ ก็ประกอบเข้าไป นะครับ ส่วนบอกทีเดียวเลยนะ เพราะว่าผมขี้เกียจถ่ายแล้วผมจะได้ประกอบงานนะครับ ส่วน ฝา ฝาครอบวาล์ว ฝา ฝาวาล์วอยู่ไหนวะ ฝาวาล์วนะครับ ฝาครอบวาล์วนะครับ เดี๋ยวยังหาฝาครอบวาล์วกันครับ เตรียมไว้ นี่ครับ ฝาครอบวาล์วนะครับ เปลี่ยน ยางฝาครอบวาล์วใหม่นะครับ ที่ผมมีขายนะครับ ยางฝาครอบวาล์วเส้นละสี่ร้อยห้าสิบบาท นะครับ มาให้ผมเปลี่ยนให้ก็รวมค่าแรงก็แปดร้อยบาทนะครับ มาได้ที่นครนายกนะครับ โอ้อยู่ที่ นครนายกนะครับ นี่ครับ ฝาครอบวาล์ว น็อตมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เบอร์ เอ็ม หก อะครับ เบอร์สิบ ผมดูก่อนครับ ใช้แรงขันเท่าไหร่ ใช้แรงขันอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด ถึง เก้าจุดแปด นิวตันเมตร นะครับ นะครับ พื้นฐานก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ประกอบตามขั้นตอนนะครับ อันนี้ก็ คลิปนี้นะครับสำหรับเพื่อนช่างไม่ใช่เพื่อนช่างเดียวผู้ใช้รถรุ่นนี้ดีกว่านะครับ ที่อยากทำเองนะครับ เพราะว่า ราคารถมันก็ ราคาถูกมากนะครับ จะขายก็ไม่ได้ราคา จะไปจ้างซ่อมนะครับ มันก็จะ มีค่าใช้จ่ายสูง สำหรับคนที่ต้องการซ่อมเองนะครับ เพื่อไว้ใช้เองนะครับ ก็ลองทำตามคลิปผม หรือโทรมาสอบถามผมได้นะครับ ผมมีเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก สี่ เก้า หก เก้า สี่ อยู่นครนายกนะครับ หรือเพื่อนๆอยากจะให้ ผมซ่อมให้นะครับ ก็มาหาผมได้ที่นครนายกนะครับ ผมรับฟิตเครื่องรุ่นนี้อยู่นะครับ แล้วก็จำหน่ายกล่อง อี ซี ยู มือสองจากเกาหลีด้วยนะครับ รับประกันให้หนึ่งปีนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ตอนนี้ผมก็มีสต็อกของ นะครับ ก็มียางฝาวาล์วนะครับ ยางฝาครอบวาล์วมีหัวฉีดสี่หัวที่สต็อกไว้ นะครับ แล้วก็ กรองน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับ กรองน้ำมันเกียร์ออโต้ก็มีนะครับ แนะนำว่าเพื่อนๆที่ใช้รุ่นนี้อยู่ก็ สักประมาณ สี่หมื่น โลเปลี่ยน เปลี่ยนกรอง พร้อมน้ำมันเครื่องเอ้ยเปลี่ยนกรองพร้อมน้ำมันเกียร์เลยนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ปุ๊บก็เปลี่ยนกรองเกียร์พร้อมนะครับ จะได้ใช้ยาวๆนะครับ มีกรองนะครับ แล้วมีพวกคอยร้อนคอยเย็นนะครับ ระบบแอร์นะครับ แต่คอมแอร์ไม่มีนะครับ คันนี้นะครับคอมแอร์แปลงเป็นของอเมร่านะครับ เผื่อเพื่อนๆบอกว่าคอมพังแล้วซื้อคอมใหม่นะครับ ไม่แพงนะครับ หายากก็เปลี่ยนเป็นคอมแอร์ของอเมร่านะครับ ก็ทำการตัดต่อสายหัวแป๊บเอานะครับ ส่วนพวกอุปกรณ์อย่างอื่นบล็อกบาวอะไรก็มีขายทั่วไป นะครับ คันนี้ทำอะไรอีก คันนี้ก็พัดลมผมก็ถอดมาเปลี่ยนแปลงถ่านนะครับ มันยังไม่ยังไม่หยุดหมุนนะ ยังทำงานปกติอยู่แต่ว่าผมทำเพื่อเก็บงานใช้ยาวๆนะครับ คันนี้ก็ เปลี่ยนแปลงถ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ของรุ่นนี้ผมมีอะไรอีก อ๋อมีคอยนะครับ มีสต็อกคอย จุดระเบิดนะครับ คอยใหม่ นะครับ คอยใหม่อยู่ นะครับ ออกซิเจนเซนเซอร์ บนตัวบนหนึ่งตัว คอยหนึ่งชุด มีกรองแอร์นะครับ ฟิลเตอร์แอร์นะครับ ก็มีสต็อกไว้อยู่หลายชิ้นอยู่นะครับ ออกปะเก็นฝาสูบก็สต็อกไว้สอง สอง สองแผ่นนะครับ เตรียมไว้ อะไรก็ ผมก็จะเบิกกับคุณธนะนะครับ ธนะผู้นาคที่อยู่ในกลุ่ม Kia Picanto นี่แหละนะครับ แกก็สั่งของมาจากลาวให้นะครับ ราคาก็จะถูกลงมานะครับ ใครอยากได้ อะไรนะครับ แท้นะครับ เกียร์ฮุนไดก็ลองติดต่อแกไปนะครับ ทักเฟซหรือว่าจะทักมาขอเบอร์โทรแกกับผมก็ได้นะครับ แต่ผมให้เบอร์โทรไปนะครับ แกสั่งของให้ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับผม